มาครับ เดี๋ยวมาคุยหลังเกมนะครับ โคตรอภิมหาเดือดแห่งบิ๊กแมตช์
มันมันมาก
ก็สรุปนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านคว้าหนึ่งแต้ม แล้วก็ต้องบอกว่ารอดตายอย่างหวุดหวิดนะ หลังจากที่ตีเสมอช่วงท้ายเกมใส่อาร์เซนอลไปนะครับ เกมนี้เนี่ย โอ้โห ประเด็นนี่คือมีเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะ ที่เราต้องพูดถึงกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงวันนี้สักหน่อยนะครับ ฝั่งของเป๊ปเนี่ยผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดอร์สันนะครับ แนวรับมีกวาดิโอ อาคานยี่ ดีอาร์ต แล้วก็ไควอลเกอร์นะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของโรดี้จับคู่กับกุนโดกันนะครับ ส่วน สาม แนวรุกเนี่ยมีเจเรมี่โดกู เบอร์นาโดซิวา แล้วก็ซาวินโยนะครับ ส่วนหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะฮะ ฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับ แนวรับก็มีจูเลียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบานะครับ กาเบรียลมากันเยส แล้วก็วันนี้ออกสตาร์ทด้วยคาลาฟิโอลี่นะ แดนกลางนะครับเป็นทางด้านของเดเคนไรท์กับโทมัสปาเตนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยมีทางด้านของกาเบรียลมาติเนลลี่ เรนโดทอสซานะครับบูโยซาก้า แล้วก็กึ่งกึ่งหน้าเป้าแล้วกันเป็นทางด้านของคายฮาวเวตนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเรามาพูดถึงประตูในเกมนี้กันก่อนแล้วกันนะ เกมนี้เนี่ยประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ นับตั้งแต่นาทีที่ แปด เลยนะ ก็เป็นทางด้านของซาวินโยต้องชมเลยที่พลิกบอลตรงกลางได้นะครับ ก่อนที่จะพาบอลมาแล้วก็จ่ายให้กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หลุดเข้าไป แล้วก็ยิงแบบเหมือนจะจิ้มจิ้มหน่อยนะ เออ
อืม
สวนตัวดาวิดรายาไปนะครับ ก็โอ้โหนี่ลบคำสบประมาทว่าฮาแลนด์ไม่ยิงเกมใหญ่
คือ พอมันยิงเสร็จปั๊บเราแบบเฮ้ยแม่งนำเร็วหรือว่าซิตี้เขาจะมา
มาแรงมาแรง แต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหซิตี้มีปัญหาเรื่องโชคชะตาระดับหนึ่งเลยนะ
มาแรงเออ
นั่นก็คือการเสียทางด้านของโรดี้ไปนะครับ คือเปิดมาตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ย <laughs> คือคือเป่านกหวีดปุ๊บโรดี้ล่วงไปแล้วหนึ่งนะ เหมือนจะไปบวกกับไคฮาวเวิร์ดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนก่อนหน้านี้ แต่ว่าโอเค เล่นต่อได้จนเข้ามานาทีเนี่ยแล้วน่าจะประมาณสักยี่สิบประมาณเนี้ยก็เหมือนจะไปปะทะกับปาเตนะครับ แล้วก็น่าจะมีอาการตรงหัวเข่า ซึ่งณตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยคือหลังจากจบเกมต้องพูดตามตรงว่าต้องน่าจะต้องรออัปเดตสถานการณ์อีกทีนึงว่ามันร้ายแรงแค่ไหน ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป๊ปเนี่ยที่เลือกเปลี่ยนตัวเลยก็เพราะว่าหนึ่งแหละ ผมคิดว่าน่าจะไม่อยากเสี่ยงให้เล่นด้วย
เซฟอืม
แต่แต่ตอนที่เดินออกจากสนามเนี่ยยังยังพอแบบลงน้ำหนักเดินเองได้ไม่ต้องถึงขนาดเออยังไม่ต้องถึงขนาดห้ามเออไปหามออกมานะครับ
ดูเดินได้เออ
อาจจะเป็นภาพที่ดีสัญญาณที่ดีแต่ผมคิดว่าก็ก็ต้องรออีกทีนึงอ่ะเพราะว่าถ้ามันจะแบบเจ็บจริงๆจากจังหวะเงี้ยมันก็อาจจะมีการเจ็บระดับสัปดาห์ได้เหมือนกันต้องรออีกทีนึงนะครับสุดท้ายต้องส่งโควาซิชลงมาแทนโรดี้นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับโอ้โหอาร์เซนอลต้องบอกว่ามาได้ประตูตีเสมอสุดสวยจากคาราฟิโอลี่นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องพูดหน่อยเพราะว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นประเด็นนะคือเหมือนจะมีการฟาวเกิดขึ้นกลางสนามนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่รู้มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่โรดี้เจ็บด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะแต่ ทางด้านของไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยเหมือนเรียกกัปตันทีมทั้งสองทีมมาคุยก็คือบูกาโยซาก้าที่เป็นฝั่งอาร์เซนอลแล้วก็ทางฝั่งของซิตี้เนี่ยเป็นทางด้านของไคลวอลเกอร์พอเรียกมาคุยปุ๊บอ่ะนักเตะคุยเสร็จเรียบร้อยนะเดินกลับผู้ตัดสินเป่าเล่น
กำลังจะเดินกลับอืม
พอเป่าเล่นเสร็จอ่ะอาร์เซนอลน่ะใช้วิธีการคือวางยาวไปฝั่งมาติเนลลี่ซึ่งตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ทำการของไคลวอลเกอร์ที่กำลังกลับอยู่คือตอนแรกอ่ะตอนเราพอมันยิงเข้าไปอ่ะมันโอ้โหนักเตะซิตี้ดูโวยวายปุ๊บนี่คือกระโดดทีคือไม่ใช่ถึงกระโดดทีหรอก <laughs> คือถีบเบาะเลยอ่ะคือไม่ไม่รู้ว่าตอนแรกเราเฮ้ยหรือว่าเป๊ปมันโมโหที่นักเตะเหมือนแบบไม่มีสมาธิ
เล่นไม่ไม่พร้อมหรือเปล่าเออ
เออแบบไม่พร้อมเล่นแต่พอมาดูอ๋อคือกรรมการน่ะเรียกมาคุยแล้วพอกลับไปเนี่ยเหมือนจะกลับไปตำแหน่งไม่ทันแต่ถามว่าผมว่าลูกนี้เนี่ยที่อาร์เซนอลได้ประตูเนี่ยผมว่าไม่ต้องยกความดีความชอบให้กับคาราฟิโอลี่ว่าแม่งยิงคมแบบคมมากอ่ะเออโอเคแหละสมมติว่าถ้าหากว่ากรรมการอ่ะให้คายวอลเกอร์กลับตำแหน่งก่อนเนี่ยวอลเกอร์อาจจะได้ไปดวลกับมาติเนลลี่แล้วหยุดมาติเนลลี่อยู่อันนี้คือการคาดเดานะคือการคาดเดาอาจจะหยุดอยู่แล้วไม่รู้ว่ามาติเนลลี่จะมีพื้นที่ที่ขนาดว่าโอ้โหเปิดให้คาราฟิโอลี่ง่ายๆแบบนั้นหรือเปล่าแต่คือแบบมันมันก็ต้องถามว่ามันก็นิดนึงอ่ะนะสำหรับแฟนซิตี้ผมเข้าใจแหละเพราะว่าพอเรามาดูภาพช้าก็จานแม่งเรียกสอง
เราไม่รู้อืม มันโล่งเลยตรงนั้นอะอืม
เออคือซาก้ามันอยู่ฝั่งขวาไงเออมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าวอลเกอร์ประจำตำแหน่งฝั่งซ้ายแล้วตอนที่เปิดไปอ่ะมันมีพื้นที่จริงๆโอเคไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหมาติเนลลี่ยืนโล่งๆอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มี gap พื้นที่ที่วอลเกอร์ต้องตามไปปิดอะไรประมาณนั้นแต่อย่างที่บอกลูกนี้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะกับการที่คาราฟิโอลี่ยิงแล้วมันแบบคมแบบคมกิ๊บอ่ะ
มันคมมากอืม
คือต้องต้องชมคาราฟิโอลี่นะครับประมาณนี้ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลแล้วกันนะอันนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็อาร์เซนอลตีเสมอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยซิตี้ก็เป็นฝ่ายที่โหมบุกแหละจนอาร์เซนอลมาได้ลูก set piece ในนาทีที่ สี่สิบห้า อันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดจริงๆคือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ได้ลูก
โอ้โห
set piece มาเนี่ยคนที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษคือกาเบรียลมากันเยสแต่ก่อนหน้าที่จะเป็นลูกที่เป็นประตูเนี่ยมันเป็นเจเรมี่โดกูที่ประกบซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหโดกูนี่คือเอาไม่อยู่เลยคือหลุดไปเลย
โดดไม่สู้โดดไม่สู้เลยอืม
แล้ว ใช่ แต่ว่ากาเบรียลแค่หม่งไม่เข้ามาในจังหวะนี้เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นวอลเกอร์ที่มาจับทางด้านของกาเบรียลมากันเยสไว้คือวอลเกอร์ผมว่ามันรู้แหละว่ามันต้องทำอะไรแต่คือมันแตะเราเราเห็นเลยตอนตอนมันจะแย่
เราเห็นแล้วมันมันแตะมันแตะเอ้ยแย่แย่กันอยู่แย่แย่กันอยู่
ใช่แต่พอพริบตาเดียวเท่านั้นที่ซาก้าเปิดเนี่ยโอ้โหแม่นมากคือเหมือนแบบรู้แล้วว่าบอลจะต้องมาตกตรงนี้กาเบรียลวิ่งเข้าไปหม่งแต่โอเคต้องชมว่าฝั่งของอาร์เซนอลน่ะมีการเตรียมตัวมาดีผมอันเนี้ยผมไม่แม่นเรื่องกฎต้องพูดไว้ก่อนเลยเพราะว่าไอ้จังหวะที่เราเห็นภาพช้าจังหวะที่ทางด้านของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กำลังจะขึ้นหม่งเนี่ยผู้เล่นของอาร์เซนอลคนอื่นที่อยู่ในกรอบเขตโทษก่อนหน้านั้นที่เหมือนจะชิดทางด้านของเอเดสันเนี่ยมันขวางทางมาเพราะเอเดสันน่ะถอยมาไม่ได้เพราะติดผู้เล่นของของทางด้านอาร์เซนอลไว้ทางด้านของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็เลยได้หม่งแบบเต็มๆนะครับ
อืม ดู
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจแล้วว่าไอ้กฎผู้รักษาประตูเนี่ยมันยังไงกันแน่ก็เลยคิดว่าอ่ะ งั้นใครมีความรู้หรือมีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันคือคือไม่แม่นจริงๆไม่อยากจะตีโพยตีพายไปเองแต่ไอ้บอลเปิดจากซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่เอ่อกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ที่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนอะแม่งพอดีกันแบบคือรู้เลยว่ามันคือลูกซ้อมกันแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเกือบทำมาได้แล้วแล้วผมคิดว่าวอลเกอร์ประมาทไปประมาทไปไปเสี้ยววิเท่านั้นอะ
คอมเมนต์มาอืม แต่จริง ๆ แล้ว Walker ผมมองว่า ตอนที่เขาพยายามจะวิ่งไปประกบ Gabriel ที่วิ่งฉีกออกมา ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเหมือนคนมันแน่นแล้ว
อ่า
เหมือนมันเข้าไปไม่ได้
อ่าวอลเกอร์แทรกตัวเข้าไปไม่ได้ด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาควรจะขวางไม่ให้กาเบรียลกาเบรียลมาร์ติเนลลี่วิ่งเข้าไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นการคือโอเคแหละไปยืนขวางให้กาเบรียลวิ่งชนมันก็คงจะแบบต้องต้องรอดูสถานการณ์อีกทีนึงแต่ว่าผมว่าวอลเกอร์น่าจะตามติดกว่านี้เหมือนพอหันไปมองปุ๊บกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มันสวนไปอีกทางนึงแล้วอ่ะ
อืม อืม แปลก ๆอืม <chuckles> อาใช่ ไปแล้ว <chuckles>
เออเนี่ยก็เรียบร้อยนะเจอก้าวพริบตาเข้าไปนะครับก็จบครึ่งแรกไปสองประตูต่อหนึ่งแต่มันยังมีดราม่าช่วงท้ายครึ่งแรกนะสิครับเพราะว่าเลโดทอสซาไปโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงครับซึ่งภาพจำเนี่ยคือย้อนกลับไปคล้ายๆกับสถานการณ์ของเดคินไรท์ได้ เลย
Declan Rice อืม
คือไอ้จังหวะแรกที่ที่เราเห็นน่ะเราว่าเฮ้ยมันไปชนทางด้านของเบอร์โดซิลวาแล้วแล้วจานให้ใบเหลืองสองแดงเลยเหรอตอนนั้นยังตกใจเลยไม่คิดว่าจานจะให้ใบเหลืองขนาดนั้นแต่ว่าพอไปดูภาพช้าทีนึงไปหวดบอลทิ้งซึ่ง
<chuckles>
คือโอเคแหละถ้านะตอนนี้ถ้าเราต้องพูดเนี่ยมันควรจะต้องเป็นมาตรฐานแล้วว่าต่อไปนี้อาจารย์ทุกคนในพรีเมียร์ลีกถ้ามีสถานการณ์เตะบอลทิ้งมึงต้องใบเหลืองแต่บางคนก็ให้บางเกมไม่ให้บางเกมช่วงนี้ให้อ้าวช่วงนี้ไม่ให้อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมว่าแฟนบอลมันไม่โอเคอ่ะมันไม่เป็นมาตรฐานคือ
ต้อง อืม มมาตรฐานมันอืม
เออ คือถ้ามาตรฐานคือเตะทิ้งให้ทุกคนอ่ะอันเนี้ยผมว่าไม่มีใครเถียงกับจังหวะที่ทอสซาไม่หวดบอลทิ้ง
รับได้อืม
เออแต่คราวนี้อ้าวทำไมจังหวะนี้ได้ทำไมจังหวะนี้ไม่ได้เออนั่นแหละอันนี้คือเป็นปัญหาเรื่องมาตรฐานของผู้ตัดสินมากกว่าในในคือถามว่าตามกฎมันให้ได้ไหมอ่ะมันให้ได้แต่
มันก็อืม ให้ได้
มึงช่วยใช้มาตรฐานเดียวกันหน่อยสำหรับผู้ตัดสินนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสับเพร่าของทอสซาเองแหละว่าคือมันไม่น่าเตะทิ้งอ่ะคือตอนนั้นนะผมก็คิดว่าเตะทิ้งทำไมวะหรือว่ามันได้ยินผิดนกหวีดว่าหมดเวลาการแข่งขันกูเตะแม่งเลย
ปากะอ ทิ้งเลย เออ
<laughs> ผมว่ามันไม่ใช่เพราะว่านกหวีดมันก็จะเป็นการเป่าแบบคนละแบบไงเออก็นั่นแหละครับต้องบอกว่าซวยไปคือไม่ใช่ซวยหรอกผมว่ามันถ้าให้พูดกันง่ายๆคือนักเตะต้องมีสมาธิกับกับเกมมากกว่านี้ก็อย่างว่าแหละแต่สุดท้ายแม่งก็ขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินคือผู้ตัดสินนะควรจะต้องทำให้มันเป็นบรรทัดฐานเดียวกันนั่นแหละอันนั้นคือโจทย์ที่ที่ผมมองไว้นะครับก็เรียบร้อยนะครับจบครึ่งแรกด้วยการที่อาร์เซนอลนำแมนซิตี้อยู่สองประตูต่อหนึ่งเอ่อแล้วก็ทางด้านของเรนโดทอสซาโดนเหลืองสองโดนใบแดงไล่ออกไปนะครับเริ่มครึ่งหลังมาโอ้โหอันนี้คือหนังชีวิตของอาร์เซนอลนะฮะ
ก็รับกรรมไป อืม โอ้โฮเขาเรียกว่า สนามนี่คือเอียงไปอีกทางด้านเลย <chuckles>
ใช่คือต้องบอกว่าทางด้านมิเกลอาร์เตต้าก็เลือกที่จะเล่นแบบนี้นะเพราะเพราะเฮียแกถอดบุกโยซาก้าแล้วใส่เบนไว้ลงมาเลยมันเหมือนจะยืนยืนคล้ายๆครับคลาวว่าเป็นหลังห้าคือตอนเล่นเกมรับเนี่ยคือห้าาสี่ศูนย์ แต่ว่ารับจะจัดเนี่ยมี หกสามศูนย์ เหมือนกันนะคือ
เอาง่ายๆคือผู้เล่นของซิตี้อ่ะไม่สามารถเข้ากรอบเขตโทษได้เลยอ่ะแบบไม่สามารถพาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษได้เลยอ่ะ
ใช่ ไอตัวที่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยคือโดนประกบสอง สอง สอง สองตลอดได้เพียงแค่เซตคือจะเห็นเลยว่าซิตี้เหมือนเล่นภาพซ้ำอะผมคุยกับซายอยู่จะจะไปออกทางข้างใช่ไหมแล้วก็ต้องกลับมาเซตที่ดีอาร์ตแล้วก็ไปเซตที่โควาซิชแล้วก็ออกไปปีก
อืม แล้วก็ออกข้าง
แล้วก็กลับมาโควาซิชแล้วก็กลับมาดีอาร์ตแล้วก็ออกไปอีกข้างหนึ่งซึ่งผมก็เข้าใจแหละซิตี้ไม่อยากจะเสี่ยงโยนเพราะเพราะเป้ามันมีแค่ฮาแลนด์คนเดียวโอเคมันจะมีทางด้านของกวาดิโอที่ที่หลุดเข้าไปแต่ว่ามันยากกับการที่คุณจะต้องไปเบียดทิมเบอร์ซาลีบากาเบรียลมากัลเญสรวมไปถึงคาราฟิโอลี่ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยมันเล่นเป็นเซนเตอร์ได้อยู่แล้วไงเออ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ผมก็เข้าใจแหละว่าซิตี้ก็ไม่อยากเสี่ยงโยนไปแต่ว่าเกมเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าซิตี้ใจเย็นคือกูต่อคือรู้อยู่แล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ย
โอ้โหแม่งต่อจน
เออ
จะต่อเข้าอยู่แล้วอ่ะ
คือมีบางช่วงที่อาร์เซนอลเนี่ยได้สัมผัสบอลแบบนิดเดียวอ่ะคือตัดบอลได้ก็จริงแต่ไม่ไปไหนไม่ได้เพราะมันไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าซิตี้เองก็กดทางด้านของผู้เล่นเกมรุกของอาร์เซนอลเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษทั้งหมดคือหน้ากรอบเขตโทษอ่ะไม่มีใครเลยสำหรับผู้เล่นอาร์เซนอลไปรอซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นแผนของอาร์เตต้าแหละที่นี่คือแบบ very very low block แล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วก็จะชนไปแนวหลังไม่ได้นะพอมันหลุดเข้าไปได้มีโอกาสยิงไอ้ลาย่ามันไปกินอะไรมาไม่รู้โอ้โหขยี้ตานึกว่าดาวิดเดเกอาแม่งเซฟจัง
ใช่ คือตอนแรกที่ผมถามอ่ะก่อนจะมาอัดคลิปเนี้ยผมคุยกับซาว่าอ่ะถ้าให้หนึ่งคน Man of the Match เกมเนี้ยพูดพร้อมกันลายา
ดาวิดย่า
โอ้คือแบบโอ้โหแม่งโคตรเหนียวเอางี้ดีกว่าเกมนี้เนี่ยดาวิดรายาเซฟไปทั้งหมดเก้าเซฟนะครับซึ่งต้องชมว่าแม่งสุดติ่งจริงๆสำหรับดาวิดรายานะคือตอนแรกผมคิดว่าคงประมาณนี้แหละโอ้โหแบบในที่สุดอาร์เซนอลก็ทำได้สักทีหลังจากที่แบบนี่คือชัยชนะที่ที่หามานานมากๆใช่แต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าในนาทีที่
อืม ตามหาตามหามานานอืม
เก้าสิบ บวก แปด นะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประตูตีเสมอนะครับจากคนแดนใต้จอห์นสตูน
ตูนโอ้โห
โอ้โหคือจุดเริ่มต้นมันมาจากเตะมุมแหละแล้วก็เซตกันไปเซตกันมาเปิดเข้าไปเนี่ยผมผมพิมพ์คำว่าชุลมุนแล้วกันคือมันชุลมุนแล้วมันมาเข้าทางทางด้านของจอห์นสโตนซัดเข้าไปไม่เหลือนี่คือแบบ
อืม โอ้โห
มันคือนาทีสุดท้ายจริงๆผมว่าท้ายแล้วอ่ะอืม
ซึ่งซึ่งไอ้จอห์นสโตนเนี่ยที่มันโดนเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยผมว่าสัมผัสแรกๆเลยมั้งเนี่ยที่มันทำประตูเลยเนี่ยจากสัมผัสเนี่ย
คืออ่าใช่คือผมยังถามซาเลยว่าแม่งเปลี่ยนสโตนลงมาแทนผมจำไม่ได้ว่าน่าน่าจะแทนวอลเกอร์แล้วก็เพราะตอนนั้นมันเปลี่ยนซาวินโยออกแล้วเติมแจ็คกิลลิลงมาเพราะว่าโอ้เติมจอห์นสโตนลงมาเหรอวะคือตอนแรกคิดว่าเกมโต้กลับเนี่ยพอมีไคลวอลเกอร์มันสบายใจกว่าที่จะให้ไปวิ่งหวดกับพวกแนวรุกของอาร์เซนอลน่ะแต่พอไปเป็นจอห์นสโตนเอ๊ะทำไมถึงเลือกเป็นจอห์นสโตนแต่โอ้โหสุดท้าย
อืม หาเป้าอืม
เลือกถูกตัวนะครับก็ต้องต้องยอมรับจริงๆในความไม่ยอมแพ้ของซิตี้แต่ผมก็สงสารอาร์เซนอลหน่อยคือแม่งดีแบบคือดีสุดๆแล้วอ่ะเออ
มัน ยื้อมาแบบยื้อจะไม่รู้จะยื้อยังไงแล้วอ่ะ
แล้วยื้อคือแบบผมรู้เลยว่ามันมันไม่ได้คือไม่ได้แกล้งแต่คิวขึ้นแน่นอนอ่ะเพราะว่ามันเล่นเกมรับครึ่งหลังนี่คือเล่นเกมรับอย่างเดียว
โอ้โห
โลตามผู้เล่นของซิตี้อย่างเดียว
เอาง่ายๆภาพ ภาพที่เห็นคือตอนที่โดนตีเสมออะ นักเตะทุกคนนี่คือล้มกันหมดเลยอะ
คือมันแบบคือมันน่าเสียดายแทนผู้เล่นของอาร์เซนอลมากๆแต่ถามว่าเกมนี้แม่งคุณภาพไหมอ่ะผมว่าแม่งคุณภาพโอเค
อืม คุณภาพ
มันไม่ใช่เป็นเกมที่สวนกันแบบมันสุดๆโป้งไปโป้งมาเพราะว่าจากตามสถานการณ์เนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าใครต้องเล่นแบบไหนและใครต้องเล่นยังไงอ่ะซึ่งในแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนน่ะทุกคนแม่งก็ทำได้แบบสุดๆอ่ะคือ
อืม
อาร์เซนอลเล่นเกมรับได้เฉียบมากแทบจะแบบไร้ข้อผิดพลาด
เพอร์เฟกต์อะ อืม
เออและพอมันหลุดจังหวะที่แบบอ่ะผู้เล่นซิตี้ไปได้จริงๆอ่ะลาวิดดาวิดลายาก็เซฟให้อีกซึ่งซิตี้เองก็ไม่ได้บุ่มบามเคาะจนแม่งมีช่องก็คือแบบแม่งคือเกมคุณภาพสุดๆอ่ะเออนะฮะคือเกมเนี่ยแทบไม่เห็นเอเดอร์สันดีกว่า
ไม่ใจร้อนอะอืม <chuckles> ครึ่งหลัง
<laughs> ไม่รู้
ครึ่งหลังไม่เห็นเลย <chuckles>
เออคือแบบโอ้โหคือมันหมดความสนุกไปคือต้องยอมรับแหละว่าหมดความสนุกตั้งแต่แบบโอเคทอสซาโดนใบแดงและรูปเกมมันจะต้องเปลี่ยนไปคือถ้าสมมติทอสซาไม่โดนใบแดงเนี่ยเกมมันอาจจะแน่นอนแหละอาร์เซนอลคงไม่ได้รับลึกสุดใจขนาดนั้นมันจะต้องมีตัวที่ทิ้งไว้สวนกลับเพราะว่ามันซิตี้ต้องด่าหน้าบุกเพื่อเอาประตูมันจะต้องเปิดด้านหลังอยู่แล้วเกมมันจะสนุกมากขึ้นแต่ก็เสียดายทีนึงคือแบบถ้าเกมอย่างนี้เกมที่มันแบบว่าอาร์เซนอลต้องไปเล่นรับต่ำมากๆแล้วมีโรดี้คนที่แบบคุมจังหวะหรือยิงไกลได้ดีเพราะวันเนี้ยไอ้ดีอาร์ตเนี่ยแม่งมีโอกาสยิงห้าครั้งคือก็เข้าใจแหละว่ามันมันไปไหนไม่ได้แล้วมันก็ต้องเป็นตัวยิงไกลอ่ะเออซึ่งคนยิงไกลก็มีดีอาร์ตกับโควาซิชใช่ไหมวันนี้ที่มีโอกาสยิงไกลเยอะๆนะครับโควาซิชเนี่ยมีโอกาสยิงไกลประมาณสามครั้งแล้วก็ในกรอบเขตโทษอีกหนึ่งครั้งส่วนดีอาร์ตเนี่ยมีโอกาสยิงไกลเนี่ยนอกกรอบเนี่ยคือสี่ครั้งนะแต่ตรงกรอบครั้งเดียวอย่างที่บอกแหละผู้เล่นอาร์เซนอลก็รู้ว่าใครถนัดเท้าไหนเขาก็บีบให้ทางด้านของดีอาร์ตยิงยิงเท้าที่ไม่ถนัดเออซึ่งมันก็หวังผลได้ยากอะ่ะแล้วก็รู้เลยว่าเป๊ปเปลี่ยนมาอ่ะเปลี่ยนทางด้านโฟเดนลงมาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นทางด้านของโดกูกับซาวินโญ่อ่ะคือถ้ามันเป็นเกมปกติที่มีเกมสวนกลับหรือมีพื้นที่บ้างเนี่ยสองคนเนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดอย่างลูกแรกซาวินโญ่พลิกเนี่ยโอ้โห
อืม ยิงไกล โอ้โฮแม่งยิงจังเลย มันตัน มันตันน่ะอืม ปิดอะปิดเท้าอืม อืม
สุดๆแต่พอเป็นเกมขึงแบบเนี้ยแม่งไปไม่ได้จริงๆแม่งไปไม่ได้เลยนะครับเออผมว่าก็เข้าใจแหละที่เป๊ปเลือกโฟเดนกับทางด้านของเฮียแจ็คลงมานะส่วนทางด้านของอาร์เซนอลก็อย่างที่บอกคืออาร์เตต้าเลือกแล้วนะครับเพราะว่ามันนำอยู่อ่ะ
ตัน <chuckles> ตันเลย
สองหนึ่ง มันก็เข้าใจได้แหละว่าทำไมถึงเลือกส่งเบนไวท์ลงมาแล้วถอดบูโกโยซาก้านะก็หลังจากนั้นอ่ะมีถอดคาราฟิโอลี่ออกไปนาทีที่เจ็ดสิบสี่ซึ่งอันนั้นก็ล้าเหมือนกันล้าจนเจ็บอ่ะคารา
อืม
แล้วก็ส่งทางด้านของ คิว วี อ ลงมาก่อนที่จะส่งกาเบรียลเชซุสลงมาท้ายเกมแล้วก็เด็กผมจำไม่ได้ว่าชื่อลูอิสอะไรสักอย่างซึ่งเชซุสเอาจริงๆเนี่ยก็มีเกือบเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นโอ้เชซุสเก็บบอลได้เก็บบอลได้ดีกว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่อีกมาเล่นทางด้านซ้ายของอาร์เซนอลเนี่ยแต่ก็มีจังหวะเสียวเหมือนกันที่ไปโดนใบเหลืองเหมือนภาพเหมือนเดิมไม่จะแบบไปไม่รู้ว่าจะ
ไม่เข็ด <chuckles>
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยทางด้านของเชซุสมันถึงพาไปแบบพาไปแดนหลังตัวเองที่อาจจะเสียบอลแล้วไปโดนเตะมุมได้อะ
เตะมุมอะ อืม
เออก็สุดท้ายไปลงเท้าล่วงอยู่ตรงนั้นแล้วพอกรรมการไม่ไม่ได้เป่าซิตี้ก็จะเล่นแล้วก็คือ
เอาขาไปขัดบอลอืม
อืมเรียบร้อยโดนใบเหลืองเรียบร้อยนะฮะก็ นั่นแหละ สุดท้ายจบ สองสอง อ่ะ มาพูดถึงสถิติกันสักหน่อย ซึ่งสถิติเนี่ย มันวัดอะไรโดยรวมไม่ได้หรอก คือ
เพราะมันกดอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ <chuckles>
แน่นอนเกมนี้ ซิตี้ครองบอลเจ็ดสิบแปด ต่อ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงของซิตี้ สามสิบสาม ครั้ง ตรงกรอบ สิบเอ็ด ได้ สอง ประตู ส่วนอาร์เซนอลนะครับ โอกาสยิง ห้า ครั้ง ตรงกรอบ สาม ได้มา สอง ประตู ถามว่าเกมนี้ตัวเลขเนี่ย โอ้โห ถ้าดูแต่ตัวเลขนะ ซิตี้สุดๆ แต่ถ้าได้ดูรูปเกมจริง ผมว่าอาร์เซนอลแม่งทำได้ดีแบบเกือบจะ perfect แล้วอะเออ
เกือบ เกือบตามจ็อบอืม
นาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็นั่นแหละเป็นเกมที่ผมว่าสมศักดิ์ศรีนะ ถ้าถามผมมัน
ดูเดือดหัวตารางอืม
แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่โอเคแหละ คือถ้าพูดกันตามจ็อบน่ะ ถ้าเป็นเกมปกติแล้วเสมอ สองสอง แบบนี้จบเกมได้หนึ่งแต้ม ผมว่าอาร์เซนอลน่ะ
อาร์เซนอลก็ดูดี
สบายใจแถมรู้สึกว่าชนะด้วยมาเอาหนึ่งแต้มจากเอติฮัดสเตเดียมอ่ะ ซิตี้เนี่ยจะรู้สึกเหมือนแบบแพ้ เพราะว่าไม่สามารถคว้าสามแต้มได้
อืม
แต่พอมันมาเป็นแบบเนี้ย คือก็เข้าใจแหละถ้าอาจจะมองภาพรวมแต่ถ้าผมเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลหรือแม้แต่ผมเป็นถ้ามองถึงแฟนอาร์เซนอลน่ะมันก็แบบไอ้แค่แม่งนาทีสุดท้ายแล้วมันจะสามแต้มมันมันรู้
สามแต้มสามแต้มมันอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วอ่ะ <chuckles>
เออมันรู้สึกเหมือนแพ้มากกว่าใช่ป่ะเออ
อืม
อันนี้ก็แฟนๆอาร์เซนอลคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคือแน่นอนแหละมันเสียดายแต่ผมคิดว่าแฟนอาร์เซนอลน่าจะไม่เสียใจเพราะว่าเกมนี้คือแบบมันเล่นได้ดีมากแล้ว
ก็หนึ่งแต้มแล้วอ่ะในบ้านซิตี้อ่ะใช่
ใช่ ส่วนซิตี้เองเนี่ยเกมนี้ต้องบอกว่ามันเหมือนเกือบจะแพ้แต่พอมาได้หนึ่งแต้มเนี่ยแม่งเหมือนชนะเลยเกมนี้
อืม <chuckles> อืม
เออแม่งกลับตลปัดกันไปหมดนะครับก็ยอดเยี่ยมทั้งคู่ว่ากันครั้งต่อไปที่บ้านอาร์เซนอลแล้วกันนะประมาณนี้โอ้โหคลิปนี้ยาวมากน่าจะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากมีคอมเมนต์หรือว่าพวกเราผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราก็รบกวนหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม มา
subscribe ให้ด้วยและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ